ตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่พัทยา สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง Max p a r y Rock อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น vlog ที่ 7 แล้วนะคะ นี้เรากำลังขับรถไปที่พัทยาเองนะคะ ซึ่งวันนี้แพรมีเล่นที่ดิเฟอร์ผับพัทยาแล้วเราจะทำ vlog ไปที่เกาะล้านอีกทีจะได้เที่ยวแล้วนะคะก่อนปีใหม่นะคะ ปกติแล้วจริงๆ คือวันหยุดของทุกๆคนแพรจะไม่ค่อยได้หยุดกันเพราะว่าต้องทำงานนึกออกปะเป็นวันหยุดสงกรานต์หายเหวอะไรก็ช่าง จะไม่มีเวลาได้หยุดแล้ว วันนี้นะคะเป็นเรื่องงามยามดีที่เรามีผู้ร่วมทริปมาด้วย เราไม่ได้ตัวคนเดียวเหมือนอย่างที่เคยแล้วนะคะต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะนั่นก็คือน้องแน็กค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ก็นิกแน็กนะครับจากเพจมีโซนะครับฝากเพจด้วย
และอีกคนนึงนะขาดไม่ได้
สวัสดีค่ะ ทุกคนจำได้ไหมคะอเล็กซานเดอร์เบลแองเจลิน่าจามโนต้าโกลาลาลาโตเปสนะคะ ก็วันนี้นะคะอเล็กซานเดอร์เบลก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ได้มาเป็นแบบเป็น feel คนถือกล้องให้ด้วยนะคะเพราะวันนี้นะคะซีแม็กเพอรี่ร็อกนะคะ ก็เป็นแขกรับเชิญนะคะของรายการนาง นางก็บอกว่าได้ไปพัทยาครั้งแรกเลยที่อเล็กคิดว่าก็คือ 1 พัทยาต้องมีฝรั่งอเล็กเลยตอบตกลงมา นั่นแหละค่ะ โอเค
ก็ถึงแล้วนะคะที่พักก็จะเป็น โรงแรม5ดาวหรูสุดหรูแห่งพัทยานะ <laughs> อยู่โซนด้านหลังดิเฟอร์นะคะมาแล้วที่พักเต็มนะคะเฟอร์ก็เลียบออกมาหน่อยนะคะก็เราเอาไว้พักเฉยๆนะก็จะเป็นประมาณนี้ก็ได้อยู่ นะคะก็คือไม่มีเตียงคู่มีเตียงเดี่ยวคืออาจจะ3คนก็คือเพลียมากเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรนะกินยำร้านแม่ดุดดิวนะไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านยำค่ะไปแล้วนะนี่เราก็มาอยู่ที่ร้านยำแม่ดุดดิวนะซึ่งวันนี้เรามาเล่นที่ริเวอร์นะไหนๆก็ได้มาแวะมาพัทยาแล้วนะคะแวะสักหน่อยกับ After ยำค่ะ
บัตรคิวเก็บไว้ของก่อนนะครับ
โอเคนะคะตอนนี้ก็ผ่านไปได้สักพักหนึ่งนะคะสำหรับการรอยำคนเยอะมากๆที่อยากจะมาก็ต้องมาจองลงคิวไว้ก่อนนะคะ
เจนที่สั่งกลับบ้านได้แล้วนะครับคุณเจน
แพรรอก็ไม่ได้นานเลยนะประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงนะ สั่งมาเรียบร้อยนะคะนั่นก็คือ
สั่งยำคอหมู
ยำหอยแครงน่ากินเมอร์ยำกุ้งสด ยำปูม้านะคะเราใครที่มาพัทยาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะมากินของอร่อยๆในพัทยานะฝากด้วยกันนะคะกับ After ยำนะ มึงจะไปทำอะไรนะไป walk ไป walking street ไปทำอะไร
ไปเดินเล่นไงไปดู
ทำไมต้องไปเดินเล่นที่ walking street
เอาไปอะไรเดินไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ ไม่จะมีจุดประสงค์อะไรจะอยากไปทำอะไร
ไปเดินเล่นสิ่งนั้น แล้วกลับบ้านนอนคนเดียว
ทำไมต้องไปคนเดียวไม่มีผู้กลับมาด้วยเหรอ
ฉัน ไม่ขนาด
ไปยืนหนึ่งใช่ปะ
ยืนหนึ่งจ้า
เออไงแล้วก็ทิ้งเพื่อนไงหลอกว่าแบบมาพัทยากับเพื่อนที่ไหนได้อีดอกจะไปยืนหนึ่งอยู่ walking street กูงง ดูเอาไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ไปอยู่ที่ห้องกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแต่งตัวไปที่ทำงานที่ดีเฟอร์รู้สึกว่าอิ่มมากเลยเนาะ เราไปแต่งหน้ากันค่ะ
นะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ดิฟเฟอร์นะคะเพราะว่ามาดูพี่แพรเป็น MC ที่นี่ก็คือรสมากเป็น MC เสียงหล่อมาก
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Put your hands up!
เมาวะใครเมา ปากแดงเมาสุดแล้ว ก็คือเมากันทุกคนแล้วอะ สาวซิ่ง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะแค่ข่าวแบบว่าเองปะ
อย่านอน
ไปอ่ะไปกลับบ้านแล้วกู
MC ขึ้นรถแล้ว
ไม่เมาเว้ย
เดี๋ยวเลยว่าไม่ก็ฝากช่อง YouTube Channel ของ PearyRock ด้วยนะคะกด Subscribe แล้วก็กดสแปมให้ด้วยนะคะ
ทำไมร้ายไม่ใช่คนดีสักคนอ่ะ
ดีสุดแล้วนี่ดีสุด ไปรอที่นี่ก่อน
300 ได้ไหมครับ300อีดอกตัวละดำมากลายมากอีดอกไว้100ก็ไม่เอา ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายเดี๋ยวน้อยติ๊บพี่ก่อนทำงานด้วยกันพี่เราต้องกินต้องใช้ หนูได้ติ๊บไม่เยอะแต่หนูให้พี่
มืดไปปะ
สวัสดีปีใหม่พี่ Happy Birthday เอาไม่
พี่แพรบอกว่าพี่แพรขับรถไม่ไหวพี่แพรบอกว่านางจะไปแต่นางต้องเรียกแก๊ป
สวัสดีวันปีใหม่บ้า อาจารย์
อเล็กไปว่าอะไรอะไร
อเล็กแปลว่าเมียฝรั่งอีดอก เฮียอะไรไม่โคตรดำ เอาจริงเฮียอะไรคันมากคันหาฝรั่งอีดอกกูเมาแทบตายจะไปจ้างฝรั่ง5 คนแล้วลุมเย็ดมันดีไหม
ได้อยู่
จ้างแม่งเย็ดลีดอก
ต้องให้น้อง
ได้ จากนี้ไปเหรอ
งงใช้วนมากเลยอ่ะแต่ไม่รู้
อ่ะรู้กล้องรู้กล้อง ก็เลยไม่เมา
แต่
แล้วโทรหาใครไหน
โทรหาแก๊ปค่ะ
มึงกดบีทอกอีอ่ะ
โทรหาแก๊ปโย สวัสดีค่ะคุณพี่ พี่ได้แก๊ปนะคะ
ขายอยู่ขายกำ
เพื่อนมา4 คนนะคะผู้หญิง 3ผู้ชาย 1
ลังขายอีอ่ะ ไม่มีลูกค้าเรียกก็ได้ต้องขายให้แท็กซี่นึกออกปะคือไม่มีใครซื้อแล้วก็ต้องโทรให้แท็กซี่แบบใช้บริการหนูไหมแค่นั้นเอง ไม่เป็นไรเรียกแท็กซี่แหม
ดูด้วยสภาพใครเป็นกะหรี่มากกว่ากัน
ใครยังตัวโป๊คนนั้นคือกะหรี่
อยาก
นี่กล้าพูดเลยนะวันนี้แอนตี้มากค่ะพี่ขาแบบแต่งตัวโปคนที่แต่งตัวแบบไม่มีจรรยาบรรณเหมือนพ่อแม่ไม่สั่งสอนมาคือแบบคือไม่รับเลยไม่รับเป็นเพื่อนเลยป่ะคือแม่บอกว่าไม่ให้คบเพื่อนที่เป็นกะหรี่จะมาแย่งแขกเรา
โป๊ะแล้วแหละนี่เราอยู่ที่ Walking Street
เฮ้ย
ร้านนี้ดีมากเพราะมีดนตรีสดแล้วก็มีดีเจด้วยและด้านเนี้ยดนตรีดีมากมาลองกันดูกัน ได้พูดแล้วล่าสุดอีดอกได้พูดแล้วได้พูดแล้ว ดูสิ โอ้ยทำหน้าแบ๊ว บอกเลยอ้วก
เนี่ยพี่แพร กินโอเทีย และสองคนก็คือ กลับเพราะทุกคนคือเมากลับบ้าน
งงไงกับบ้านนี่ดอกยังไม่ได้แขกเลยงงไงกับบ้านแล้ว
น้องบอกยังไม่ได้แขก เยอะใครอยากมา ไม่อยากมาแต่เต้นงง
อ๋อจริง
มีคลิปจบ
จบแล้วแหละจบ
ดาวดาวดาว เข้าใจคำว่าคนเมาปะ คนเมาทำอะไรก็ไม่ผิด ไม่กะทิไม่ได้ มีคำถาม
อะไรนะ
ว่าคนเขาถามนางว่านางเป็นลูกไม่รับ อ้าว
ว่าตามคำรักมากคำขอความจริงปีใหม่
ตอบหนึ่ง มากยิ่งกว่าชีวิตเลย
มึงเป็นลูกหรือเป็นลับ
ไปรับก็ได้
โอ้ย อีเด็กตุ๊ด จริง
เอาจริงมึงคิดอะไรกัน
คืนนี้เรียนจบ
เสร็จกูแน่อลิสจัด
อเล็กอเล็ก
อะไร
แป๊บนึง ตายแล้วค่ะ เอาแล้วไปแล้วตายไปแล้วเนาะ ชื่อบอกคนดังกุ๊กกิ๊กไก่แก้วแต่ไม่รู้คนไหนอ่ะ
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5จะ6 โมงแล้วเพิ่งมาถึงห้องคืองงมากแต่งตัวเรียบร้อยแล้ววันนี้ ก่อนจะไปเกาะล้านนะคะไม่รู้ว่าจะตื่นไหม จะตื่นกี่โมง ก็เอาจากจะมีเซรั่มมาแนะนำนะคะนี่ก็คือเป็นเอ็มเซรั่มนั่นเองนะ ตัวเนี้ยอาร์กี้ดีเจอาร์กี้นะคะ ส่งมาให้แพรลองใช้ก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นมากเลยอะสัมผัสได้นะก็คือมี4ตัวนะมันมี4สูตรด้วยกันเนาะก็คือเป็นตัวสีชมพูนี่ก็จะเป็นคอลลาเจนสีเขียวนี่ก็จะเป็น snail สีส้มนี่ก็จะเป็นวิตามินซีส่วนสีฟ้าก็จะเป็นวิตซีคือแบบดีมากแล้วคือเขาแถม ที่แบบว่านวดหน้าให้ด้วยอะลองใช้มาได้สักพักหนึ่งคือแกะหมดแล้วเห็นไหม ปัญหาผิวหน้าของแพรก็คือ อยากได้ความบำรุงนะสำหรับคนที่อยากให้หน้ากระจ่างใสก็ต้องเป็นวิตซีถ้าคนอยากได้ให้แบบว่าผิวหน้าดูแบบเกาหลีก็ต้องเป็นตัว snail นะอากี้บอกว่าถ้าเกิดก่อนแต่งหน้าก็ควรจะเป็นคอลลาเจนตัวนี้คือดีอ่ะขอใช้เป็น snail แล้วกันเนาะเพราะว่าอันที่ชุ่มชื่นและกระจ่างใสมาเดี๋ยวเราก่อนแต่งหน้าเราค่อยใช้เป็นตัวคอลลาเจนเพื่อทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสนั่นเองขอบคุณเอ็มเซรั่มนะคะที่อากี้ส่งมาให้ลองใช้นะก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเราก็ลองดูเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้วมันถูกกับหน้าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือได้รับมาตรฐานอย.จากคลินิกชื่อดังเลยนะอย.คือแบบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้วคือปลอดภัยจริงๆก็คือเป็นเซรั่มล้วนๆเลยติดต่อซื้อได้ราคาก็ประมาณ 1,590 ก็คือได้4ขวดคุ้มมากแล้วแถมตัวนวดหน้าด้วยคือคุ้มมากอ่ะได้แพ็คขึ้นมาให้อยู่ตรงข้างล่างนะ ทาก่อนเพราะว่าเขาจะนอนกันแล้ว เราเป็นคนขับรถ เราต้องนอน บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ถึงเกาะไม่ยังไม่ถึงเกาะอยู่ท่าเรือนะคะก็เดี๋ยวกำลังจะนั่งเรือส่วนตัวของอเล็กซานเดอร์เบลข้ามไปที่เกาะล้านแต่ว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีคะพี่ คิดนานเดินเรือครั้งแรกอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหมน้องแน็ก
ดูจากสภาพพร้อมไม่พร้อม
อุ้ยยอมแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวเราจะมี challenge กันกรุบๆเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะกันค่ะ ถึงแล้วนะคะเกาะล้าน นี่บอกเลยว่าโทรไปที่โรงแรมยังไม่มีใครรับนะคะ ไม่มีใครมารับเราเราคงต้องนอนอยู่ตรงท่าเรือนะคะ ดูสภาพนี่เราจะรีวิวที่พักของเราว่าจะโอเคไหมเพราะว่าเราเลือกอยู่ในเว็บซึ่ง ก็ดูรีวิวแหละแต่ว่า เราไม่รู้ว่ามันจะตรงปกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคืนนี้หรอ
คืนละกี่หมื่น คืนนี้พักเท่าไหร่
800
มากอเล็กนอนได้หรอ
ใช่อเล็กนอนได้
ไม่ได้จ้ะ หยาบกาย
800ในห้องน้ำรวมโอ้สวัสดีค่ะถึงแล้วนะคะตอนนี้เราก็ทำไมสวัสดีบ่อยจังนี้ดอกเทปนี้โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มแต่งตัวกันแล้วนะตอนนี้เราอยู่ถึงที่พักกันแล้วนะนั่นก็คือซีเลรีสอร์ทนั่นเองนะคะมารีวิวให้ดูว่าห้องพักมันเป็นไง ซึ่งด้านหน้าเราก็จะเป็นทะเลเห็นปะ ทะเล บอกเลยว่าวิวก็โอเค แล้วก็ดูเตียงนอนของเราก็จะมีความเป็นมุ้งกุยกลายนิดนึงคือถูกจริตกระเทยมากนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมชุดเพื่อจะไปถ่ายแบบที่ริมทะเลกัน บริเวณห้องก็จะเป็นเปิดประตูมาก็จะ เป็น feel ไม้นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็คือโอเคนะ นี่เอาจริงแพรชอบมาก feel ที่แบบว่ามีความเป็นไม้ มีความเป็นแบบ คือยังไงอ่ะ มันคล้ายๆญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นแต่ออกมีความไทยๆหน่อยไทยอะไรอย่างนี้ โอเคอยู่ได้ ก็อยู่ที่ราคา 3,000 บาท มีอยู่ 2 เตียงนะคะ เตียงก็ชิดกันได้นะสำหรับใครที่มากัน 3 คนเหมือนแพรนะ ก็ชิดกันได้นะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากัน แล้วเราจะไปทำ challenge กันที่ ริมหาดอะไรวะมึง
หาตาแหวน
อ๋อหาดตาแหวน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันละ วันนี้แพรลุคแรกของแพรก็จะเป็นแนวสาวชาวเผ่าออกแนวเกาหลี Korea เป็นแต่งหน้าเบาๆกันแล้วกัน
ครั้งแรกที่แต่งหน้าปกติทำหน้าสดไม่เคยแบบไม่เคยแต่งหน้าเลย
หน้าสดไปอีก เอาจริงหน้าสดมาเวลาไปเที่ยวนี่คือลงอะไรบ้าง
ทาแค่แป้งฝุ่นทั้งทาแป้งฝุ่นแล้วก็ลิปมัน
แป้งฝุ่น พี่ไม่ได้ค่ะ พี่ก็ ก่อนจะไปเที่ยวนะ พี่ก็จะสวดมนต์ทำบุญ แล้วก็ดื่มน้ำวันละ8 แก้วแล้วก็ก่อนออกจากบ้านนะคือต้องดื่มน้ำให้ครบ8
นี่คือ
แก้วก่อน
ที่มาของคำว่ากระเทยแปลว่าตอแหล
ตอนไหน เยี่ยมมาก แต่งหน้ามาก็ก่อนออกมาจากนี้ก็คือประมาณเที่ยงแล้วเนาะจะลงเป็น รองพื้น stick
ใช้ลงพื้นกับพี่แพรได้ปะ
ได้ค่ะ ไม่รู้ว่าสีไหนอะลองดูสีนี้ รองพื้นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวของเจสสิก้านะคะ วันนี้ขอขอบคุณเจสสิก้ามาก ซึ่งบอกเลยว่าส่งรองพื้นมาให้แพรใช้ประมาณ3เฉดสีด้วยกัน ซึ่งแต่ละสีคือแตกต่างกันไม่มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3อ่ะลองดูว่า เบอร์ไหน
อันไหนคือเบอร์หนึ่ง
อ่ะลองเทียบกันมันจะมีเข้มอ่อนกลาง นี่ไง
หอมมาก
หอมเนาะ
เนี่ย
เขาบอกว่าเขาผลิตมาจาก เขาเรียกว่าอะไรวิตามิน พวกคอลลาเจนจากเกาหลีเลยพี่ชอบตรงหนึ่งที่มันเป็น
เป็นเหมือนลิปสติกปะ
เป็น stick ไม่มันเป็น stick เขาเรียก stick
หรอ
ก็คือปาดไปเลยเราสามารถเติมระหว่างวันก็คือไม่ต้องใช้แป้งก็ได้มันก็จะแห้งแบบเป็นแป้งอะ
หล่อนดูมันสวยมากเลยอ่ะจริงมันแบบ เวอร์อ่ะตอนแรกนึกว่ากล่องน้ำหอม
ใช่ไหมน่ารักเนาะ
น่ารักมาก
ก็คือเนี่ยลงแค่เนี้ยแบบเพราะว่าเอาจริงมันไม่เป็นคราบระหว่างวันคือ แกเข้าใจคำว่า cushion cushion น้ำมันเกินไปปะแต่อันนี้เขาทำให้มาตอบโจทย์สาวไทยนะคะซึ่งผู้ชายก็ใช้ได้งงตรงนี้แหละก็คือมันจะไม่มีความเป็น cushion เกินไปมันไม่เป็นความรองพื้นเกินไปมันคือมันแบบพอดีสำหรับสาวเอเชีย ซึ่งเฉดสีที่เขาทำมาคือเป็นเฉดสีออกโทนเหลืองคนแบบว่าบ้านเราแถบเอเชียนี่คือใช้กันได้หมดอ่ะ
ใช่จะได้ไม่ต้องหน้าเทาอ่ะ
พี่เลยปลื้มตรงนี้เดี๋ยวป้ายหน้าเสร็จปุ๊บเรามีนี้ให้เป็นแปรงขนมิงนะจ๊ะ
เวอร์
ไม่รู้ขนมิ่งขนมอยดอกแต่ว่านิ่มมาก แล้วก็ปัดไป อุ้ยแบบเนียนมากคือแบบเอาจริงเกลี่ยง่ายมากคือมันเป็นแบบสมัยใหม่คือปกติเราต้อง พก cushion ใช่ไหมบางทีมันเหนอะไปเราต้องทาแป้งฝุ่นแต่อันนี้ไม่ต้องเลยพกอันนี้ตัวเดียวมีที่เกลี่ยให้ด้วยระหว่างวันก็ได้นะนี่คือแต่งหน้าตั้งแต่
ใช่
เที่ยงเนาะก่อนที่เราจะบินมา <laughs> เรือมาอีดอกนั่นแหละก่อนที่เราจะนั่งเรือมาก็คือแต่งหน้าไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเราก็มาลงทับอีกรอบหนึ่งได้ ใครนะคะที่อยากจะซื้อนะคะก็คือไม่มีตัวแทนขายมีขายอยู่ที่EVEANDBOY ทุกสาขาเลยนะทำไมกูคิดนานจังวะ EVEANDBOY
บอกแล้วว่าเมื่อคืนเรากินเหล้า
เอาหลักๆเลย EVEANDBOY สยามพารากอนไปเดอร์ได้นึกออกปะ โอเคค่ะ finish look แล้วนะคะกับ ลุคสาวเกาหลีผู้หญิงผมยาวและผู้หญิงผมสั้น <laughs> ได้ปะ โอเค finish look มานะคะแพรว่ามันกลมกลืนกับหน้าโดยที่แบบว่าคือมันดูไม่เยอะไปมันไม่หนาไปซึ่งตัวรองพื้นเขาออกแบบมาดีมากซึ่งการใช้รองพื้นตัวเนี้ยมันเป็นการบำรุงด้วยนะ
ใช่
เป็นบำรุงกันแดดคือมีทุกอย่างคือครบเลยอ่ะชอบมาก
ปลุก เราจะไปปลุก
ไปละ จะไปปลุกอีกข้างหลังอเล็ก
อืม
ตื่นได้แล้ว
อืม
ตื่นแล้ว ตอนนี้มันจะ5 โมงแล้วมึงตื่นจะรู้ไหมทุก
อืม
เนี่ยลุกได้แล้วมาเร็ว ลุก ทำงานเสร็จแล้วนะคะเราถ่าย portrait นะคะเกี่ยวกับ หลายๆอย่าง ซึ่งเราได้ถ่ายแป๊บเดียวเองเนาะที่ดอกแสงหมดแล้วอ่ะจริงด้วยความที่
ถึงช้าด้วยแหละ
เหนื่อย นะที่โรงแรมของเราใกล้ๆมีเซเว่นมาข้างนอกคือเป็นชายหาดเลยเห็นปะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วนะคะแสงหมดซึ่งเดียเลยก็ยังไม่รู้จักที่นอน โอเคขอตัวไปนอนแล้วนะคะบ๊ายบาย
โอ้โห ก็จะตื่นได้นะ ตื่นทำไมตอนนี้ไม่รู้เมื่อวานหลังจากลองชุดเสร็จได้หลังจากได้ลงไอจีไปปั๊บ คือหลับไปเลยหลับไปเลยแพรรี่ปลุกไงก็ไม่ตื่น
ตื่นแล้ว ตอนนี้มันจะ5 โมงแล้วมึงตื่นตื่นจะรู้ไหมทุก เนี่ยลุกได้แล้วมาเร็ว ลุก
พูดอะไรงงมากพอตื่นมาแล้วปวดท้องเหมือนแบบ เหมือนไปกินอะไร เหมือนไปกินอะไรผิดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะคือทุกคนนอนหลับกันแล้วอะ บอกนางว่าเดี๋ยวประมาณ6 โมงเช้าจะปลุกทุกคนนะคะไปเดินเล่นตามชายหาด เดี๋ยวอะไรก็จะอาบน้ำหนึ่งตัวสวยๆนะคะก็ลงไปถ่ายรูปเนาะยังไงวันนี้ก็ต้องได้รูปกลับบ้านค่ะ
วันนี้เราก็ตื่นเช้าวันที่ของวันที่2หรือวันที่3วะ หลงวันไปหมดแล้วตื่นเช้าของวันที่2ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะล้านเหมือนเดิมซึ่งเราตื่นมา ข้าวโรงแรมก็ไม่ได้กินเรามากินข้าวหน้าโรงแรมนั่นก็คือ แผนกล้องซีดอกจะได้มุมมามจังไรมาก
ทริปนี้เป็นทริปของการพักผ่อน ดิฉันนอนตั้งแต่4 โมงเย็นยันตี 4
นอนเลยเนี่ย
ในส่วนของโรงแรมก็คือโทรหาไปติดแรกแหละ เนี่ยลงผิดที่อันนี้คือความผิดเราแต่การที่เราโทรหาเขาแล้วเขาไม่รับโทรศัพท์เลยไม่ใช่โทรแค่เบอร์เดียวนะโทร2 เบอร์เลยแล้วพอไปถึงโรงแรมเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ
พอดียังไม่ไปแก้ไขในเว็บค่ะพอดี ในเว็บเป็นเบอร์เก่าเบอร์เก่าที่อะไรก็ยังติดอยู่นะตั้งมากเลยนี้ ถือว่ามาเกาะล้านครั้งนี้ไม่ได้อะไร
มานอน
มานอนเปิดห้องนอนกินข้าวข้าวผัด
ไป หมุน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 เด้ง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  เอ๊ะเอ๊ะ
เราจะเข้าใจคำว่าตีน เออแล้วคือทุกคนก็ทิ้งกระเป๋า ต้องหาเรือเนาะน่าเบื่อมาก
นี่เหนื่อยไหม
สงสารอเล็กก็คือ ร้อนๆแล้วหล่อนไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ชิวๆค่ะอยากอาบแดด
เออ
แค่ที่บอกว่า ไปอย่างหรูมาอย่างหรูกลับอย่างหรู
ใช่
สบาย ยังรู้ ยังไงล่ะ อีดอกขากลับ ข้าวเป็นไงหรอ